คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับแน่นอนครับวันนี้พูดคุยถึงเรื่องราวของการจับได้แล้วสำหรับคิดเดอะริปเปอร์หรือว่าสมคิดพุ่มพวงนะครับหรือชื่อเล่นว่าไอแดง แน่นอนครับว่าวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับชุดที่จับ ล่าสุดในวันนี้เลยนะครับเมื่อวานที่เราพูดคุยกันไปแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งไปจับในอดีตแล้วก็ไปคลุกคลีกับทางสมคิดเนี่ยแหละฮะจนกระทั่งรู้ว่าเขาคิดอะไรทำอะไรและเคยประกาศไว้ด้วยว่าถ้าสมคิดหลุดออกมามีศพที่6ศพที่7แน่นอนวันนี้ครับพูดคุยกับทางด้านพันตำรวจเอกณพันวุฒิเลี่ยมสงวนครับท่านเป็นรองผู้บังคับการกองสัมภาวุธหรือว่ารองชัดนะครับซึ่งเป็นอดีตตำรวจชุดจับกลุ่มสมคิดพุ่มพวงนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งครับพันตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นนะครับผู้กำกับการ3กองบังคับการปราบปรามหรือผู้กำกับปูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนายครับ
สวัสดีครับ
จริงๆทั้งสองท่านน่ะเคยอยู่ในชุดจับกลุ่มสมคิดตั้งแต่เมื่อ14 ปีก่อน
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ทั้งคู่เลย
ครับ
นะครับเมื่อวานผมได้คุยกับทางผู้กำกับปูนะฮะซึ่งมันเร็วมากเลยเมื่อวานคุยกันผู้กำกับปูยังกำลังหาวิธีการในการจับกลุ่มมีการประกาศออกไปว่าใครพบเห็นให้รีบแจ้งเข้ามาปรากฏว่าคืนเดียวข้ามมาอีกวันหนึ่งล่าสุดจับได้แล้ว
ครับ ครับ จับได้แล้วครับ
ฮะ
ที่ปากช่องครับ
ไปจับอะไรยังไงได้ยังไงครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เป็นผลจากการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จากสื่อมวลชนที่ ช่วยเหลือกันกระจายข่าวกระจายรูปภาพนะครับ
ครับ
จนเป็นเหตุให้ครั้งนี้ มีพลเมืองดีนะครับมีพลเมืองดีพบเห็นเนี่ยตัวเป้าหมายหรือนายสมคิดโดยสารรถไฟ
ครับ
จากทางภาคอีสานเพื่อมาทางกรุงเทพ
ครับ
จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมครับจึงสามารถวางแผนจับกุมได้
ครับ เนี่ยนะฮะก็คือไปจับได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือภาพบรรยากาศตอนที่จับได้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะประมาณนี่จับได้ตอนกี่โมงนะ
ครับ ประมาณ 10:45 ประมาณนี้ฮะ ครับประมาณนั้น
10:45คือไปจับได้เพราะพลเมืองดีเนี่ยขึ้นไปบนรถไฟคันนี้
ใช่ครับใช่
แล้วบังเอิญว่าไปเห็นชายคนหนึ่งใส่เหมือนกับหน้ากากอนามัยคาดหน้าไว้ใส่หมวกแล้วเหมือนกับมีคิ้วที่ มีรอยแผลเป็น
ใช่ตำหนิรูปพรรณชัดเจนครับ
แล้วเขาก็ถ่ายแบบนี้มาคุณผู้ชมฮะอันนี้คือน้องคนนั้นเขาถ่ายนะครับเขาเนียนมากนะฮะ เขาเนียนมากเขาถ่ายแบบนี้ แล้วก็มีการถ่ายภาพนิ่งด้วย นี่
ใช่ครับ
ถ่ายภาพนิ่งเขาก็จะหลบแบบนี้
ใช่ฮะเขาจะนั่งเอาหน้าซุกแบบนี้ตลอดเวลา
นี่เขาก็จะมองด้วยนะอีกภาพหนึ่งเขามองด้วยนะฮะผู้กำกับครับ หลังจากนั้นเขาก็ส่งมา
ส่งมาให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มครับ
แล้วเรามั่นใจได้ไงว่าเป็นสมคิดเพราะเขาคาดหน้าใส่หมวกหมดเลยอย่างเงี้ยฮะ
คือดูจากตำหนิหลายๆอย่างแล้วเนี่ยค่อนข้าง เหมือนมากประกอบกับเราให้พยานเรารูปนี้ให้พยานดูพยานในพื้นที่ดูว่าใช่ไหม เขาก็ยืนยันว่าให้ประมาณเกิน 80% ว่าน่าจะใช่
เกิน 80%
ครับ
เขานั่งรถจากไหนไปไหนนะครับ
นั่งจากรถเนี่ยเป็นขบวนสุรินทร์กรุงเทพแต่ว่าเขาขึ้นจากที่บุรีรัมย์
อ๋อขึ้นจากบุรีรัมย์
นะครับ บุรีรัมย์แล้วก็ซื้อตั๋วมาลงที่ อยุธยา
อ๋อจะไปลงอยุธยา
ครับลงอยุธยาครับ
เขาตอนนี้ได้รับข้อมูลหรือยังครับว่าเขาจะไปที่อยุธยาทำไม
ยังให้อยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่ครับ
แต่ของเราเร็วมาก
ใช่เพราะตอนนี้เพิ่งได้ตัว
คือ เพิ่งได้ตัวคือก็เชิญมาเลย
ครับ
นะฮะก็คือข้อมูลต่างๆนานาก็ยังไม่ได้มีการสอบปากคำ
ครับใช่ครับ
นะครับแล้ว อีกมุมหนึ่งนะครับนี่คือเขาอำพรางโดยการเขาตัดผมสั้นเกรียนเลยหรือเปล่าอย่างนี้
ก็คล้ายๆเดิมอะครับ นิดนึงนิดนึงฮะแต่ว่าตำหนิอื่นเขาค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ไม่น่าเขาดูแล้วจำได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
ครับผม นะฮะอันนี้คือจับได้แล้วแน่นอนครับ 10 โมงกับอีก45 นาทีเท่านั้นเองคือประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ2
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยแหละนะฮะไม่ถึง2 ชั่วโมงดีเลยมั้ง
ครับ แต่ เขาก็พยายามพรางตัวโดย เครื่องแต่งกาย ชุดที่เขาใส่เนี่ยคือเขาซื้อใหม่นะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อซื้อใหม่ด้วย
ใช่ฮะเพื่อให้จำไม่ได้ครับ
แบบนี้ เขาจะโดนยังไงฮะคือติดคุกแล้วจะปล่อยออกมาอีกไหมอะไรเงี้ยหรือไปต้องไปดูโทษหรือยังไงฮะ
อันนี้ต้องอยู่ที่กระบวนการพิจารณาการดำเนินคดีของพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ตอนนี้ตรงนี้เราไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับ
ครับครับโอเคครับอ้าวขออนุญาตย้ายกลับมาทางท่านรองชัด
ครับ
ครับ
ท่านรองชัดเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ในสมัยนั้นนะครับเข้าไปจับกลุ่มตัวของสมคิดเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปคลุกคลีอยู่กับเขานานไหม
คือในช่วงมีคดีฆาตกรรมผู้ว่ายโสธรตอนนั้นนะฮะกองบังคับการปราบปรามก็ เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบทำคดีสืบสวนสอบสวนด้วย
ครับ
นะครับสมคิดก็จะเข้ามาแสดงตัวในฐานะ เป็นพยานผู้รู้เห็นว่าใครเป็น ผู้เกี่ยวข้องในการฆาตกรรมผู้ว่า
ซึ่งตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
จริงๆเขาก็ไม่เกี่ยวข้องอะไร
ไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต่เสนอตัวเขาต้องการอะไรฮะตอนนั้น
ฮะ ไปเสนอตัวว่า เข้าใจว่าเขาคงต้องการเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม
เหมือนการมาเป็นพยานให้กับทางเจ้าที่ของรัฐเนี่ยก็อาจจะได้ค่าใช้จ่าย
ครับ
อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับครับ
ตอนนั้นเราเข้าใจว่าเหตุผลเขาคงมีแค่นี้ นะฮะ
แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้มีเหตุฆ่าคนหรือไงฮะ
ยังครับยังครับยังไม่มีครับครับ
ยังไม่มีเหตุฆ่าคนนะฮะคือคดีแรกที่เขาก่อถูกไหมครับ
ครับ
ที่ไปเป็นพยานเท็จ
ครับ
ทางพี่เองเข้าไปดูยังไงบ้างครับตอนนั้นท่านรอง
ครับก็เราก็ ท่านผู้บังคับการกองปราบก็สั่งให้ผมดูแลรับผิดชอบพยานปากนี้นะครับก็ประกอบด้วยการเราจะต้องสอบสวนปากคำนะว่ารู้เห็นอย่างไรรู้ว่าใครเป็นคนเกี่ยวข้องอะไรทำนองนี้แล้วก็ดูแลในเรื่องความเป็นอยู่ของเขาระหว่างที่อยู่กับเรา
อืม
ก็เหมือนดูแลพยานต้องจัดที่หลับที่นอน
ครับ อืม
พาไป ทานข้าวพาไปตามสถานที่ต่างๆอะไรทำนองนี้
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงฮะตอนนั้นเขายังไม่ได้เริ่มฆ่าคนแรก
ยังครับยังครับครับ
ยังไม่ได้เริ่มฆ่าคนแรกนะคุณผู้ชมครับอันนี้คือปีไหนนะฮะ
ปี48ครับ
48
ช่วงก่อนปี48 ปีหนึ่ง
ก่อนปี48 ก็เป็น47 เพราะเขาฆ่าคนคนแรกเนี่ยคือมกรา48แสดงว่าทางท่านรองชัดไปอยู่ไปกินไปนอนกับเขา10 กว่าวันเนี่ย
ครับนั่นครับ มกรา 48 ครับครับ
คือตั้งแต่ปี 47พอหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะ
ครับครับ คือพอหลังจากที่เราจับ เท็จเขาได้เราก็ดำเนินคดีเขาข้อหาพยานเท็จนะครับศาลตัดสินจำคุก6เดือน นะก็ส่งเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลังจากนั้นจริงผมก็ เจอเขาอีกครั้งหนึ่งระหว่างนั้นเนี่ย คดีฆ่าผู้ว่ายโสธรก็ดำเนินไปนะฮะสมคิดเราก็จับกลุ่มส่งเรือนจำไป
ครับ เพราะโดน6 เดือนเพราะว่าเป็นพยานเท็จในคดีนั้น
ครับ ครับระหว่างนั้น
ยังไม่ได้ฆ่าคน
ก็มีคดีฆาตกรรม ผู้นำต่อต้านบ่อขยะราชาเทวะสมุทรปราการ
ครับ
กองปราบโดยท่านรองพิสิทธิ์วิสุทธิศักดิ์รับผิดชอบคดี
ฮะ
นะครับก็กำลังหาตัวคนร้ายอยู่เหมือนกัน สมคิดก็เขียนจดหมายจากเรือนจำไปถึงภรรยาผู้ตาย ทำนองว่ารู้ว่าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องฆาตกรรมสามีคุณ
ซึ่งจริงๆรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ขอโทษนะฮะคือกูเขียนไปบอกเขาแล้ว
ใช่ครับ ใช่
ใครฆ่าผัวเธอฉันรู้นะ
ครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็เข้าไปสอบสวนปากคำสมคิดอีกครั้งหนึ่งในเรือนจำจำได้ครับ
ไปเจออีกครั้งหนึ่ง เขาจำได้ไหมฮะ ก็อยู่กันมาตั้งนาน
ครับครับก็สุดท้ายก็เป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเป็นการโกหก
เขาทำเพื่ออะไรฮะ
ก็คงทำนองเดียวกันอยากให้คนได้เข้ามาเยี่ยมเขา มาหาข้อมูลกับเขาก็อาจจะได้รับได้เงินใช้ในเรือนจำอะไรทำนองนี้ นะฮะตอนนั้นก็คงจะมีลักษณะทำนองแค่นี้ความต้องการของสมคิด
ปรากฏโกหกอีก
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเขาออกมา
หลังจากนั้นก็เขาออกมาผมก็จะไม่ได้เจอเขาอีกเลยก็จนกระทั่ง ปีเดือนมกราปี
ครับ
48น้องสารวัตรสืบสวนที่มุกดาหารเนี่ย เกิดคดีฆาตกรรมที่มุกดาหารศพแรก
ก็คือน้องผู้หญิง ที่ถูกฆาตกรรมไปคนแรก
ครับ
ที่เป็นนักร้อง
นักร้องครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเป็นนักร้องนะครับเดี๋ยวเรามีภาพขึ้นไหมเมื่อวานที่เราขึ้นเอาขึ้นอีกทีได้นะครับ
ครับ
ต่อเลยครับ
ครับก็ทางฝ่ายสืบสวนของมุกดาหารเนี่ยก็เป็นนักเรียนในตำรวจรุ่นน้องก็ประสานงานมาเพราะว่าตรวจสอบแล้วว่าสมคิดเคยถูกเราจับดำเนินคดี
ครับ
นะในช่วงนั้นเราก็ให้ตำหนิรูปพรรณให้ข้อมูลเท่าที่เรามีให้กับทาง ฝ่ายสืบสวนของสภ.มุกดาหารไป นะครับแล้วก็ผมก็เข้าใจว่าจริงๆเขาก็น่าเหมือนจะอาจจะต้องถูกจับแล้วอะไรแล้วทำนองนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เหตุการณ์ก็ผ่านเรื่อยมาจนมาถึงเดือนมิถุนายน
เดี๋ยวนะเดือนมกราเนี่ยพอนักร้องท่านนั้นเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับพอนักร้องท่านนี้เนี่ยนะครับถูกฆาตกรรมไปแล้วเนี่ย เรารู้เลยไหมว่าเป็นสมคิด30 มกราเนี่ยฮะปี48
ฮะ ในทางคดีเนี่ยเขามีพยานพอจำได้ว่าเป็นสมคิดนะครับมีการสเก็ตภาพคนร้าย
ครับ
นะฮะแล้วก็มาประสานได้ภาพจากเราไป ก็ทางคดีค่อนข้างยืนยันได้ว่าคนร้ายเป็นสมคิด
อืม
พุ่มพวงหรือนายแดงพุ่มพวง
ครับครับ
ใช้ชื่อในตอนนั้นครับ
หลังจากนั้นทางพี่เองได้รับคำสั่งตอนนั้นทางผู้กำกับปูอยู่ด้วยไหมฮะ
ตอนนั้นผมยังร้อยตำรวจเอกครับแค่เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานเท่านั้นครับ
ครับ อืม
ครับรายละเอียดทั้งหมดนี่คือพี่ชัดเลยฮะ
ครับ พี่ชัดเลย
ครับครับครับ
ครับ
<laughs> ครับผมหลังจากนั้น
ครับ
ท่านรองชัดพี่ชัดยังไงฮะ
ครับพอหลังจากนั้นเกิดเหตุคดีที่2ในเดือนมิถุนายนนะคดีนั้นผมก็ไม่รู้นะฮะมันก็เร็วมากคดีที่2ที่3ที่4ที่5เนี่ยใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับ
เดือนมิถุนายน
4ศพครับ
เนี่ยนะฮะ2 มิถุนายน
ครับ
นะครับปี
ครับ
48ก็ไปสังหารอีก11มิถุนาปี
ครับครับ
48เนี่ยนะครับแล้วก็18มิถุนา
ครับ
48นะฮะแล้วก็อีกรายหนึ่งก่อนที่ถูกจับ
ใช่ครับคือรายนี้เนี่ยรายสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นข่าวนะฮะมีข่าวในทางด้านหนังสือพิมพ์ลงนะครับจำได้ผมก็อ่านคดีนี้เพราะว่าคดีนี้จะมีภาพของภาพสเก็ตและภาพสมคิดขึ้นมาปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์
นะ คือเขารู้กันแล้วเขาก็ประกาศจับเลยล่ะ
ครับใน
ก็เหมือนกับครั้งนี้ที่ประกาศจับถูกไหมฮะ
ใช่ฮะคดีที่5เนี่ยฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยทางสภ.เมืองบุรีรัมย์ที่เป็นพนักงานสอบสวนรับผิดชอบคดีเนี่ยท่านผู้กำกับเนี่ยเป็นนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นเดียวกับ
อืม
ท่านผู้การกองปราบคือท่านพลตำรวจตรีวินัยทองสองในช่วงนั้น นะท่านก็ประสานงานมาว่าขอให้กองปราบช่วยสืบสวนจับกุมสมคิด พุ่มพวงให้ด้วย
ครับ
นะครับพอถึงตอนนั้นเนี่ยท่านผู้การก็ได้เรียกชุดสืบสวนสอบสวน มาประชุมนะฮะแล้วก็รวมขอมัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมคดีทั้งหมด ส่งมาที่ให้กองปราบเลยทั้ง5คดี
ครับ
นะทั้ง5คดีที่มีสมคิด พุ่มพวงเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
คือมัดรวมมาให้
ฮะส่งมาให้กองปราบเป็นพนักงานสอบสวนและสืบสวนด้วยนะฮะหลังจากนั้นผมก็ได้รับคำสั่งให้รับหน้าที่สืบสวนหาตัวสมคิด
พี่ไปไหม ครับ
พุ่มพวง
ตามไปเจอยังไงฮะครั้งนั้น
นะครับตามไปเจอ เราก็สืบสวนทราบว่าสมคิดเนี่ยไปกบดานต้องใช้คำว่ากบดานนะอยู่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
นะครับเป็นบ้านของ
จากบุรีรัมย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมยังไงต่อไปจากชัยภูมิ
เขาก็เป็นบ้านของสุภาพสตรีคนหนึ่ง นะครับเราก็ในวันที่จับกุมเนี่ยก็นำกำลังไปจับกุมได้ในตอนเช้า จริงๆวันนั้นเนี่ย สมคิดเนี่ยข่าวผมเข้าใจเขาว่าข่าวช่อง3เนี่ย
ครับ
นะฮะ มีพิธีกรท่านหนึ่งนะอาจจะเป็นท่านขออนุญาตเอ่ยนามคุณสรยุทธ์เนี่ยตอนนั้นทำข่าวอยู่
พี่ยุทธครับ ครับ
ก็ออกภาพสมคิด พุ่มพวงในทีวีเหมือนกับคดีนี้เหมือนกัน
อืม
สมคิด พุ่มพวงก็นอนดูอยู่ในบ้านตัวเอง
อ๋อ
บ้านที่เขาไปหลบซ่อนอยู่
คือสมคิดกำลังนอนดูอยู่
ดูข่าวตัวเอง
คุณสรยุทธ์ก็รายงานข่าวไปมีรูปหน้าตัวเองขึ้นมาในช่อง3ปุ๊บ
ขึ้นภาพ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ครับแล้วก็สมคิดก็ไม่ได้เอะใจที่จะหลบหนีออกจากบ้าน นะครับหลังจาก
คือชิว
ครับ
ก็ออกข่าวก็ออกไปสิ
คือตัวภรรยาเขาเนี่ยก็คือตัวแฟนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยก็ยังมาทักเลยว่าเอ๊ะ ผู้ต้องสงสัยในทีวีเนี่ยหน้าเหมือนพี่ยังเลย
<chuckles> คือเมียก็ไม่รู้
ครับเมียเขาก็
เมียก็ไม่รู้
ครับก็หลังจากนั้นเราก็รายงานทางผู้บัญชาแล้วก็เข้าจับกุมสมคิดได้ที่บ้านดังกล่าว
ตอนเข้าไปจับเขาตกใจไหม
นะ ก็ตกใจฮะเราเหมือน พยายามพังประตูเข้าไปนะฮะ
ก็เหมือนกับเพิ่งมีรูปกูอยู่ในทีวีเมื่อกี้นี่หว่ามาแล้วเหรอ
ครับตำรวจมาถึงพอดีครับ
จับเลย
ครับก็จับกุมได้พร้อมของกลางพวกสร้อยคอทองคำพวก บัตรโดยสารตั๋วโดยสารรถไฟที่เขาพาเหยื่อจากนครราชสีมาไปบุรีรัมย์ก็จะมีตั๋วรถไฟอยู่
อืม ครับ
นะฮะอันนี้พูดถึงรถไฟนี่ก็พูดถึงรถไฟที่เขานั่งกลับมาเลยนะอันนี้เขาก็มีความชำนาญในการเดินทางด้านนี้เหมือนกัน
อืม อ๋อคือชอบนั่งรถไฟ
ครับตอนนั้นเขาพาเหยื่อจากนครราชสีมาไปที่บุรีรัมย์ไปฆ่าเนี่ยก็นั่งรถไฟไป
โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราลองมาคุยกันดูนะครับว่า
ครับ
วิธีการที่เขาเลือกเหยื่อเขาเลือกยังไงเลือกแบบไหนนะครับและที่สำคัญเขาเคยประกาศนะฮะผ่านลูกกรงซึ่งเขาเคยถูกจับและมีคนไปสัมภาษณ์เขาบอกเขาออกมาจากคุกเมื่อไหร่เขาจะตามฆ่าคนคนหนึ่งให้ได้ คนคนนั้นเป็นใครมีตัวตนจริงหรือเปล่าและเขาบอกเขาไปฝึกวิชาการฆ่าคนเนี่ยมาจากชาวเวียดนามคนหนึ่งด้วยเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับด้วยกระแสที่ร้อนจริงๆนะฮะตอนนี้จับได้แล้วสำหรับสมคิด พุ่มพวงหรือว่าคิดเดอะริปเปอร์นะครับแน่นอนครับพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสมาตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับน้องเรครับ
สวัสดีครับ
น้องเรคือขออนุญาตพี่เปิดเผยใบหน้าเลยได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ขอบคุณอีจันด้วยนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตใช้รูปจากอีจันมาขึ้นนะครับเพราะอีจันลงเอาไว้แล้วเป็นรูปของน้องเรนะฮะน้องเรยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะ
ครับผม เป็นนักศึกษาอยู่ครับ
น้องเรไปเจอได้ยังไงสมคิดและจำเขาได้ยังไงครับไปเจอที่ไหนอะไรยังไงฮะ
ขึ้นบนรถไฟนะครับผมขึ้นระหว่างทางที่โคกวดที่โคราชครับผมแล้วพอดีนั่งฝั่งตรงข้ามกันคือ มีทางเดินกั้นครับแต่ว่าแฟนหันไปเห็นรอยบากที่คิ้วแล้วก็ดวงตาครับผมที่เหมือนกันในรูปแล้วก็เลยบอกให้เราย้ายที่เราก็เลยย้ายไปโบกี้แรกจากโบกี้สองแล้วเราก็เดินกลับมาเอาของผมก็ยืนจ้องหน้าก็เลยดูแผลอะไรเงี้ยเขาก็เอามือ
ยืนจ้องหน้าเลยครับเดี๋ยวนะน้องเลตอนที่น้องเลยืนจ้องหน้าเขาเนี่ยเขาทำยังไง
เอาใช่ครับ ยืนมองเลยครับว่า ก็คือ ยังไงนะครับ
เวลาเขายืนน้องเลไปยืนจ้องหน้าเขาแล้วเขาเห็นน้องเลยืนจ้องหน้าเขาไหม
เขาเห็นเขาก็จ้องหน้ากันครับผมเห็นแผลแวบๆแหละเขาก็เอามือเอาจับหมวกดึงลงแล้วครับแบบว่าจับหมวกลงหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อเหรอคือปิดหน้าเขาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นเลจำได้เลยเพราะว่ามีแผลเป็นระหว่างคิ้วข้างซ้าย
แผลเป็นข้างซ้ายใช่และหนึ่งจุดแล้วก็ดวงตาแต่เรายังไม่มั่นใจเราก็เลยดูรูปแล้วก็เห็นเคราเนี่ย จะเป็นสองสีแบบว่าหงอกปนดำใช่ไหมแล้วก็เราก็ดูแล้วเอ้ยเริ่มใช่แล้วเราก็ โทรหาตำรวจเลยครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งเขาอะไรครับแล้วก็คอยบอกตลอดว่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีไหนแล้วเขาหนีลงกลางทางไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็รอชาร์จที่ปากช่องเลยครับ
ครับเขามี อาการอะไรยังไงที่แบบอยากจะหลบหนีหรือเขารู้สึกไหมว่าเขากำลังถูกจับตามองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีครับทำตัวปกติมากเลยครับคือแบบว่าถ้าคนเราปกติอ่ะทำอะไรผิดมันจะมีท่าทีแบบลุกลี้ลุกลนหรือว่า
ชิลเลย
แบบคอยระแวงว่าจะมีใครมาในนี้ไหมแต่เนี้ยคือดูแลวไม่มีปกติครับนั่งปกตินะครับนั่งมองเรื่อยๆนั่งกินข้าวก็เดินเข้าห้องน้ำปกตินะครับ
อืม อ้าวโอเคน้องเลตอนนี้น้องเลจะได้รางวัลด้วยเนาะ
ครับได้ราง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
วัลนำจับครับ
เท่าไหร่ครับ
50,000 บาท
50,000
50,000 บาท
ครับครับ
มีคนติดต่อหรือยังครับ
ติดต่อมาแล้วครับ
อ๋อบอกเดี๋ยวให้50,000แล้วเขาบอกคุณอัจฉริยะจะให้อีก30,000นะ
เอาเหรอครับไม่รู้เลยครับ
ใช่ใช่น้องได้80,000นะฮะ
ครับผม
เอาไหม
เอาครับเอาให้แฟนแล้วแฟนเป็นคนเห็น
อ๋อแฟนเห็น
ครับ
นะแล้วก็จำกันได้เลยนะ
ครับ
โอเคน้องเลครับตอนนี้ขอโทษนะฮะพอดีมันมีภาพน้องเลปรากฏไปตามโซเชียลเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะอย่างนี้จะอันตรายกับน้องเขาไหมเนี่ย
ได้ครับ
น้องเลเหรอฮะ
ฮะ เดี๋ยว
ก็คือทางตัวผู้ต้องหาเนี่ย
โดนจับไปแล้ว
โดนจับไปแล้วแล้วประกอบกับประวัติ เก่า ออกมาก่อคดีอีกอะผมเชื่อว่าครั้งนี้เข้าไป น่าจะโดน
คงจะต้องตายอยู่ในคุกแล้วล่ะ
<laughs> หวังว่า
นะ คงจะต้องโดนตลอดชีวิตแล้วต้องตายอยู่ในคุกคง
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ประหารก็คงต้องตายอยู่ในนั้นแล้วล่ะคงไม่ได้ออกมาแล้วล่ะ
ครับ ครับ
นะฮะ เอาน้องเลพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับการเป็นพลเมืองดีด้วยช่วยเหลือสังคมนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทางผู้กำกับก็บอกน่าจะสบายใจได้เพราะว่าเขาไม่น่าจะได้หลุดรอดออกมาทำร้ายใครอีกแล้ว
โอเคครับจะดีมากครับ
แต่ดีมากนะฮะน้องเลครับ
ครับผม
น้องหล่อมากครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
น้องเลพลเมืองดีนะฮะ
ครับ
ฟังแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับเพราะว่าประชาสัมพันธ์ของทางกองปราบเองที่มีการประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วมีคนได้รับทราบรับฟัง
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็ดีใจครับเพราะว่า เมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยอยากเป็นพยานไม่อยากเป็นพลเมืองดีเพราะว่า เป็นและอาจจะอันตรายหรือว่า
ครับ
หลายๆครั้งก็ไม่ได้อะไรตอบแทนนะครับ
ครับครับ
แต่ครั้งเนี้ยต้องขอบคุณน้องมากเลยเพราะว่าน้องเป็นคนที่ ใจกล้านะครับเห็นปุ๊บรีบแจ้งทันทีจนแบบ
อืม ครับครับ
สามารถจับกุมได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับครับ
โอเค ทีนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงนะฮะคือมันมีกรณีที่คิดเดอะริปเปอร์หรือเจ้าสมคิดเนี่ยนะฮะเคยให้สัมภาษณ์ผ่านลูกกรงออกมานะครับ
ครับ
บอกว่าถ้าเขาออกมาได้ในครั้งนั้นนะฮะเมื่อประมาณสักปี58หรือ59ถ้าเขาออกมาได้เขาจะตามฆ่าคนคนหนึ่ง คนคนนี้พอจะทราบไหมครับว่าเป็นใคร ไม่ใช่พี่ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> คือจากที่เราซักถามและหาข้อมูลมา ระยะหนึ่งฮะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ครับ
แล้วก็พบบุคคลหนึ่งนะครับคงไม่เปิดเผยชื่อดีกว่า ซึ่ง เขารู้ตัวเลยว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่สมคิดพูด
ว่าจะออกมาฆ่าคนเนี้ย
เพราะ ใช่เพราะเขาบอกว่า สมคิดเคยเข้าใจว่าเขาเป็นคนแจ้งเบาะแสให้ชุดจับกุมสมัยนั้นน่ะเป็นคนเข้าจับกุม
โอ้ลักษณะเหมือนน้องเลนี่เลยเนี่ย
อันนั้นคือมันเป็นลักษณะเหมือนคนใกล้ชิดนะฮะ
อ๋อคนใกล้ชิดของเขา
ใช่เลยทำให้
เขาแค้น
แค้นมากกว่าครับ
คือคนใกล้ชิดชี้เลยว่าคนนี้แหละ
เขาคิด
อยู่ตรงนี้นะพี่ถึงได้ไปจับกุมเขาตอนนั้น
เขาคิดว่า
นี่เป็นความคิดของเขาเขาเชื่อว่าคนนี้ชี้
เพราะ เขาประกาศเลยครับบอกว่าถ้าออกมาเขาจะต้องฆ่าคนคนนี้ให้ได้ถ้าฆ่าไม่ได้อย่าเรียกเขาว่าไอ้สมคิด เขาบอกแบบนั้นเลยนะแล้วที่สำคัญเขาบอกเลยว่าเขาเคยฆ่าคนมากกว่า5คนให้ไปหาเอาเองอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ครับ
คือเรื่องนี้ถ้าเป็นการ พูดกันเขาอาจจะไปพูดในหมู่การผู้ถูกขังในเรือนจำนะอาจจะเป็นการไปสร้างเครดิตนะครับให้คนอื่นยอมรับว่าเขาเป็นคนน่า
อืม
หวาดกลัวเป็นคน ที่มีประวัติมากมายโชคโชนอะไรเงี้ยเขาอาจจะหวังผล
อืม
ในเรื่องการ อยู่ในเรือนจำ
ครับ
นะจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับเขานะครับเพราะว่าเราก็พยายามดูคดีต่างๆมันก็ไม่มี
อืมอืม ครับ
นะพยายามรวบรวมคดีตั้งแต่สมคิดก็จะมีแค่ มี5คดีดังกล่าว
ครับผมวิธีการเลือกเหยื่อของเขาครับ
นะครับก็
ท่านรองฮะเขาเลือกเหยื่อยังไงฮะ
คือจากคดีเดิมทั้ง5คดีเนี่ยสมคิดก็พยายามไปหาเหยื่อตามร้าน อาหารตาม ร้านคาเฟ่ที่มีนักร้องหรือว่าตาม
ครับ หมอนวดแผนโบราณ
แวดเวลานนะครับแต่ ระหว่างที่เขาไปเนี่ยมันก็จะมีพยานที่เห็นหน้าเห็นตาเขาอยู่
อืม
นะครับคดีที่เขาขึ้นศาลทั้งหมด5คดีเนี่ยผมก็ไปขึ้นอยู่ด้วยนะครับไปเบิกความอยู่ด้วยก็จะมีพยานมาชี้ตัวเขาอะไรหลายๆคดี
ครับ
อันนี้ก็อาจจะทำให้เขาปรับวิธีการนะครับพอออกมาทำคดีที่6นะเขาก็เหยื่อเขาก็จะไม่อยู่ในที่ที่เขาไปหาแล้วจะมีคนเห็นเขาเยอะๆเป็น5คน10คน
อืม
นะก็จะเป็นหญิงสาวอยู่คนเดียวในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยานก็แคบลงแคบลงไม่ค่อยมีคนเห็น
ครับ เห็นบอกว่าสมคิดพุ่มพวงคนนี้ ฉลาดขอโทษนะฮะต้องใช้คำว่าโคตรฉลาดถึงขั้นที่ว่าเป็นทนายให้กับตัวเอง
ครับ
ยังไงครับ
คือระหว่างการเบิกความในคดีที่ศาลอาญาทั้ง5คดีนะครับสมคิดก็ถึงแรกๆก็เขา มีทนายว่าจ้างแต่ปรากฏว่าทนายนี่ก็ทราบว่าสมคิดเนี่ย ก็เหมือนหลอกว่าจะต้องจ่ายค่าทนายให้โดยการ
ไปหลอกทนายอีกโอ้โห
ฮะ โดยการว่าถ้าคดีเสร็จสิ้นจะโอนอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในกรุงเทพให้แต่จริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสได้คุยกับทนายท่านนั้นในวันที่เบิกความที่ศาลอาญา
อืม ครับ
ผมก็ถามเอ๊ะพี่เป็นทนายให้กับสมคิดเหรอเอ๊ะแล้วเขาจ้างพี่ยังไงล่ะครับ
อืม
ทนายก็บอกว่าสมคิดเนี่ยก็คือจะ เหมือนจะโอนอพาร์ตเมนต์ที่สุขุมวิทให้อะไรทำนองนี้
ครับ
ซึ่งเราก็บอกว่าพี่ อพาร์ตเมนต์อยู่แถวสุขุมวิทอันนั้นมันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ผมเนี่ยพาเขาไปพักเมื่อเขาเป็นพยานให้ผม นะครับอันนี้มันก็จะเป็น
ไปหลอกทนาย
ไปหลอกทนายเพราะหลัง
สุดท้ายเขามาเป็นทนายให้ตัวเอง
สุดท้ายก็ไม่มีใครเป็นทนายให้เขานะครับแล้วก็เขาก็เป็นทนายให้กับตัวเองจริงศาลก็จัดหาทนายให้นะฮะแต่ก็
เขาไม่เอา
อาจจะแบบเหมือนไม่ถูกใจนะครับสมคิดก็ขอซักเอง
ซักตัวเอง
ขอซักพยานฝั่งโจทก์ฝั่งอะไร
ซักพยาน คุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ไปซักทนายเองคือไปซักพยานเลย
ใช่ ใช่ครับ
ทำตัวเองเป็นทนายเลย
ใช่ครับ
ซึ่งศาลก็ต้องเปิดให้อยู่แล้วถูกไหมฮะตรงนี้
เปิดช่องให้อยู่ครับ
ขออนุญาตวันนี้ ผมถามคำถามเมื่อวานยืนยันใช่ไหมครับว่าเขาไม่น่าจะได้ออกมาอีก
ก็น่าจะครับ
พี่มองยังไงพี่เป็นคนพูดด้วยซ้ำว่าสมคิดถ้าหลุดออกมาได้เมื่อ14 ปีก่อนถ้าหลุดออกมาได้ต้องมีศพที่6ศพที่7
คือที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ปี 48 หลังจากจับกุมเขาเนี่ยว่าอาจจะมีคดีที่ มีศพที่ 6 ศพที่ 7 เนี่ยจริงๆผมก็มองว่าเขาโดนไป 5 คดีนี้ก็อาจจะติดคุกนานหน่อย แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องถูกประหารชีวิตหรือถูก จำคุกตลอดชีวิตหรือเสียชีวิตในคุกนะฮะก็อาจจะรู้ว่าขั้นตอน ของระบบ การยุติธรรมเมืองไทยก็อาจจะมีการลดหย่อนอะไรทำนองนี้แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะออกมาไวนะแต่ว่าที่พูดไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าลักษณะพฤติกรรมเขาเนี่ยถ้าเขาออกมาเนี่ยเขาเป็นคนที่ ถ้าจะพูดก็คือ
โหดเหี้ยม
โหดเหี้ยมแล้วก็จะขาดสุภาพสตรีไม่ค่อยได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาออกมาเนี่ยพักหนึ่งเขาก็ต้องไปหาสุภาพสตรีแล้วจุดจบก็คือต้องฆ่าก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
ค่ะ ครับ
คุณฝ้ายด้วยนะครับที่มาต้องมาเจอกับอย่างนี้นะ
ครับ ครับผมแน่นอนครับเมื่อวานเรามีการพูดคุยกับทางจิตเวชบอกเลยนะครับว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง
ครับ
เรื่องของจุดสุดยอดของเขาเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วเขาจะรู้สึกว่าการฆ่าคนหรือผู้หญิงหมดลมหายใจไปนั่นคือจุดสุดยอดสูงสุดของคนคนนี้วันนี้ปิดตำนานนะฮะแจ็คเดอะริปเปอร์เมืองไทยหรือว่าคิดเดอะริปเปอร์วันนี้ขอบคุณผู้กล้าทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยไปจับแล้ววันนี้จับอีกแล้วขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ